สวัสดีครับผมพบกับผมช่องโหน่งคนในตำนานคนแล้ว เมื่อนี้กสิมาตกปลานะครับวันหยุดวันอาทิตย์เนาะมาหาอยากหากินตามภาษาครับ มาตกอ่าคลองธรรมชาติครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ อืม กลับมากับทีมงานครับพบกับเซียนแถมครับ
สวัสดีรอบสอง
อ่าสวัสดีครับเออ
นี่รอบสอง
จวดว่ามื่อนี้
จดจดจด
เออ มีรุ่นโยนมา
มีหลุนด้วย
เออโอเคโอเค ครับเดี๋ยวพอกับเซียนร่องครับ อ่ะเส้นร่องไปทางไหนครับมื้อนี้
จวดจวด
จวดจวด
อืม
อืมยิ้มจนเขียวแหง
มันมัน <laughs>
เส้นเส้นแถมน้ำจากแต้มแล้วมื้อนี้
หาแล้ว
บุ้
ต่อต่อยก่อนต่อยก่อน
ย มีการต่อให้ก่อนมาสั่นว่าเฮ้ยคักแท้เออ
เครื่องไม้ดิ
จักน้อยเขาเอาแท้ครับ
อืม
อืม
ตอนนี้อันนี้เครื่องยังบ่ฮ้อน
เครื่องพันฮ้อน
เออ
ใส่โซล่าบ่
อืม
ว่ามันเบนซิน
<laughs>
โอ้ย คักอยู่ดอกเอา
หากินยากบัดนี้อากาศมันหนาว
อืม อากาศหนาวเนาะ
เออ
มารุ่นต่อไปครับ ครับจังใดก็เป็นกำลังใจผมเลยนะครับ ช่องโหน่งคนในตำนานเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งนงติ้งนงอะไรครับใต้ใต้คลิปนี้ครับ โอเคครับมันๆเนาะมื้อนี้เนาะมารุ่นต่อไปครับว่าใครจะได้หลายทำใด จวดๆครับไปครับ แบบลมมันยิ่ง
สองยิ่ง
โอ้ ยิงโยนมา
ยังแมวก็ดืดแล้ว
ใส่เล่น
อ้าวได้แล้วได้แล้ว
ปลาที่บน
เยี่ยนเหนียวได้แล้วครับโอ
เป็นเหนียวอะไรดีวะ
้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เขาจะเปลี่ยน
อ่า
เหยื่อ
ปลาติดยังไม่รู้เรื่องเลยเห็นบ่
นอน
โอ้ ได้กระช่างยิสระเอาเด้อบัดนี้ <laughs> เพื่อนเพื่อน
อาจารย์
พูดเอง
คือว่าใส่ของเขา
ผ่านย่างเนาะ อยู่ไหน
ไม่ต้อง เกิบเลย
โอ้ยหนูกับไม่เจ็ดเส้นว่าหกเส้นมันก็ตก
บ่มีเห็นนะ
นี่เสียเสียเนี่ย
เจ็ดเส้น
ปลากินตั้งนานแล้วไม่รู้ไง เจอชื่ออยู่
ตะไคร้มันเนาะอยู่แล้วอยู่ห้องตรงน้ำ หมดดอกแต่มันกินมันค่อยแซ่บตาติดตะไคร้
เออ ให้ดวงแต่น้ำมัน
โอ้จวดบ่จวดบ่ปลาปลายังวะ
เรื่องเบาเด้อเดี๋ยวปากขาดเด้อ
ปลายังเนาะเส้นแถมบัดนี้เนาะ
บ่ บ่เป็นจะเกิดหรอมั้ง
หื
เป็นนี่นี่หรือเปล่า
นักแต่เขาเกิดเขาเกิดมานักวันนี้ดิ
ฮะ ขาดแค่เป็นจมน้ำมาจะเกิดละ
นั่นว่ากระดับ
เออ
บ้าทั้งเทียบปลาคอนเนี่ย
ไม่เห็นอะไรที่แห้งกันเขาเกิดวะเนาะ
ช็อกเกอร์เลยบ่มั้ยช็อกเกอร์เที่ยวเลยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เว้าไป
ช็อกเกอร์
เกยเลย
<laughs> ปลาช็อกเกอร์ครับปลานก
ก็ขางเลยไหมน่ะก็ปากเลยก็ขางก็ปากเลย
เดี๋ยว ไปสั่งกิโลขายเถอะ
ตัวใหญ่ครับวะ
เผาน้องเอาไปเผา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
น้องเอาไปเผา
นี่ครับวะ
เออ
เอาไปเผา
ใครจะกิน
สุกเดี๋ยวกินเนื้อแหละ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
เขาบอกกินเนี่ยมันวันนี้มันขาวดี
ตัวบักไงเลย
นักมาอีกมันอยู่
เออเสียนแถม แน่นอนแน่นอน
มันมัน มันแล้ว
เออมันแล้วมันแล้ว
เนี่ยเหยื่อเขาดี
ใหญ่ดีว่ะ
แจ๋วครับแจ๋ว
หนักตึมเลยดิ
เซียนลองทำใจครับวันนี้ ธรรมดาเขาหมานวันเสาร์ครับ วันอาทิตย์เขาไม่หมานครับ โทษวันเดือนปีแล้วครับ
เจ้าเราบอกให้ผสมเอาเหยื่อผสมกัน
คิดแบบนี้แหละ
เดี๋ยวต่ออยู่ไหมดิ
อืม
นั่งแขวแหงซื้อปลาก็บ่ได้ พูดหน่อยไปกินกี้นังพุ่น กินแล้วก็ตด
โฟมไอ้สีใดเงี้ยไร มาแล้วครับมาแล้วเส้นโหนง โอ้หมานหมานหมาน
โอ้มาแล้วครับมาแล้ว
ไฟเขียว
มาเด้อขวัญเลย โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว แต้มแรกในชีวิตมือนี่
<laughs>
ไฟเขียวทำงานแล้วครับ
อืม บอกแล้วมันกินไฟเขียว
จะแดงว่าเลย
สุดยอด
แล้วมันมีเตียนสอง
เดี๋ยวพี่เติมสอง
กำลังสินั่งรับแล้วเมื่อกี้
บัวพอแล้ว ทำงานมากินตัวนี้มันจะกินตัวใด
เอ้ยห้าตัว
ไอเหมียวได้อีกแล้วครับ
โอ้พันเหรอพันกันเหรอ
ทันแล้วทันแล้ว
จักแต้มแล้วเหมียว
ห้า
มาแล้ว
หาแต้มแล้วครับโอ้โห
เทียบกับอันเทียนแถบแล้ว
อืม
มันเป็นหนึ่งอย่าคิดหรอก
ตั้งแดงก็ใส่ปลาดีวะ
<laughs> ดูถูกกระแซงแดงไม่ได้เด้ เสี้ยนเหมียวมาเจิมให้ครับมื้อนี้
เส้นนงเส้นเส้นนงอย่าคิด
อืม ต่อให้ก้อนเพิ่นว่า
น้ำเกินต่อถึงวัน
ต่อมาครึ่งวันแล้ว
ใจเย็น
เดี๋ยวมันก็มาเพิ่นว่า
ไปมา
ตีเลยกับปลาวะ เราตีไก่ก็ได้ปะ
เอ้ยมันอยู่
ตีเลยตีเลยกับผมป่ะ
หมดแล้วเส้นเหนียว เอาเอาอีกเอาอีกเอาเลยเอาเลย
ติดแล้วนั่น
นั่น อุ้ยตัวใหญ่ซ้ำแม่
เห็นบ่คนคันตัวที่หก
อ่า
มันเสียงหนูเว้ย
เสี้ยนเหนียวแซงแล้วครับ
นี่ปลามันอยู่ใกล้ตัวนี้
คิดบ่อยู่
อยู่ปะ
อยู่เนาะ
บ่เหลือ
เห็นบ่ฝีมือ
ปลาอยู่ใกล้ๆฟัง
เอ้ย
ฝีมือล้วนๆเลย
ตัวงามพร้อม
สุดยอดสุดยอด
เสียงหนูเว้ย
เออ
เห็นบ่
นอนโต๊ะของวะ
นอนตกก็ยังได้เนาะโอ้แน่นอนแน่นอน กระช่างแดงกระช่างแดงได้อีกแล้ว
ปลา ปลาอยู่ใกล้ๆเลย
อืม
อายว่าแบบนี้
ไปบ่นั่น
อายวะผู้ใดอายวะ เออ เสี้ยนเทพขั้นเทพเพิ่นว่า
พวกยังไง
เออเขานอนตกยังได้เนาะ
เสียงเทเสียง
บ้า สุดยอดสุดยอด ปลานิลไซส์สวยครับ
ดึงแห้ง นะ
แจ๋ว ใส่สวยใส่สวย
แน่นอนแน่นอน
เออ
มาห่าง
เต็มปากครับ
เบ็ดมันวะ
เบ็ดมันเนาะ โอ้เมื่อมันเบ็ดเท่านี่วะ
ๆห่าง
ให้ร่องให้ นี่ตัว
<laughs>
ดังกันเริ่มมา
อืม
มาแล้วมาแล้วกำลังมา
มาเลยนะ
ทีแล้วนอน
คักหลายกินกี้หนัง
แล้วก็ตด
อืม
แสดงเนาะ
เห็นรองเท้าฟองน้ำอยู่นี่ไม่ใช่ว่ามา กี้
เมื่อเป็นป่าตียัดกับป่าขึ้น
<laughs> ทำทาปอนมันเนาะ
อืมลืมบอกลูกว่าไปกิน
<laughs> คือหยำมันคือว่าขาดจักเทียเถอะ
มองมองกันอย่างที่
<laughs> ก็ตอนมันปั่นเงี้ยนะมันสิบ่ได้มันสิบ่ได้เบิ่งนี่มันปั่นเงี้ยป้อนเทปากครับครับเลย
เฮ็ดบาปปะ
<laughs>
ถ้ากินเลยแสดงว่าเมาดิ
เออ
รถติดเจ็ดมาเลย
เพี้ยนลำป้า
โอ
โอ้เดี๋ยว้อะไรดีวะ
ปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียนค่ะ
เสี้ยนเหนียวได้ปลาตะเพียน
เห็นบ่
อ่ามาเบิ่งกันนะเจ้า
สี่คันนี่มาติ้งเลยมาติ้งสองคันนี่
มาเบิ่งกันนะเส้นร่อง
โอ้ยแซงแล้วเว้ยแซงแล้วแซงกัน
ปาดตัว
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
ใส่สวยใส่สวย
แซงกันแล้วแซงกันแล้ว
สุดยอดเลยว่ะ
ปั่นเนี่ยไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้แซงกันแล้วเว้ย
อายบ่อายบ่เส้นร่องอายบ่ สงสัยมันจะได้กินเกลือวิแตะอีเดียน
ตีเลยปลาตีเลยปลาบอกว่า
ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับบ่ายสองแล้วปลาว่าเขาปันได มาสรุปเบิ้งครับว่าไผได้หลายปันไดครับ มาเบิ้งครับ ครับผม อันนี้ปลาเสี้ยนร่องหมดเลย ฮะ ปลาเสี้ยนร่องครับโอ้ย คักอยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ ปลาตะเพียนก็มีปลานิ่นก็มี สุดยอดสุดยอด แต่ของเรียม อ๋อ เก็บแล้วบ่ อันนี้ของเซียนแถมครับเบ้ย หอปลาหมอ มีหอดปลาหมอเทศปลาหมอปลาหมอไอ ปลาหมอใหญ่ปลาหมอยักษ์ โอเคอยู่ได้หาหางเพิ่นว่า แจ๋ววะแจ๋ววะ
ลงมาครับ ปล่อยมาไล่ปล่อยเดียว
เรียนร่อง ครับ ช่างโหน่งคนในตำนานครับ โอ้ย นี่ครับได้ซ้ำนี่แหละ มีหอดปูพร้อม ครับผม ก็โอเคได้ประมาณนี้นะครับ <laughs> แนวป่าบ่เขาบ่เขาไล่ไปได้มื้อนี้ หมายธรรมชาติมันก็ได้ประมาณนี้แหละ ขอบคุณที่รับชมครับจังใดก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด กระดิ่งจิ้งนิ่งจิ้งนิ่งก็ได้ครับเป็นกำลังใจผม โอเคครับ สวัสดีครับผม